ไปรษณีย์ส่งตรงจากเมืองไทยค่ะ และคิดว่าอาจจะเป็น ส่งตรงจากคูบอนค่ะ เพิ่งได้รับวันนี้นะคะ นิวจะบอกว่า ตลอดระยะเวลา 1 อาทิตย์นะ 1 อาทิตย์ นิวแอบคุยกับคุณแม่จี๊ดนะคะ แม่ของน้องแน็กชาลีค่ะ ในเรื่องของการสั่งสบู่เนาะ สั่งสบู่ที่เป็นกลิ่นของกุหลาบป่า ที่มาของกุหลาบป่าจากประเทศสวีเดนค่ะ นิวก็เลยทำการติดต่อหลังบ้านกับคุณแม่จี๊ดนะคะ แอบคุยกันแบบเงียบๆค่ะ แล้วปรากฏว่าคุณแม่จี๊ดก็ทำการส่งมาให้ แต่นิวไม่แน่ใจนะคะว่าส่งตรงจากคูบอนหรือเปล่า แล้วก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้นะคะ เป็นสบู่ส่งจากเมืองไทยหรือเปล่า แต่ปกติแล้วเอกสารแบบนี้จดหมายแบบนี้ให้เราไปรับนะคะ ก็แสดงว่าอาจส่งมาจากต่างประเทศค่ะ ซึ่งเดี๋ยวนิวจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปรับพร้อมกันค่ะ ว่ากล่องพัสดุ มาจาก ส่งตรงจากคูบอนหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน คือจะบอกว่าด้วยความที่อยู่เมืองนอกเราไม่มีตะกร้าให้กด มันก็เลยทำให้นิวต้องไปคุยกับคุณแม่จี๊ดหลังบ้าน แล้วก็คุยคุณแม่จี๊ดเป็นคนที่น่ารักมากๆเลยนะคะ คือที่คุยกันหลังบ้านเนี่ย เขาบอกว่าเขาจะส่งมาให้ก่อนเดี๋ยวค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นเขาจ่ายเองนะคะ แต่นิวคือแบบว่ามีการต่อรองกันค่ะ ปรากฏว่านิว บังคับจ่ายก่อน จ่ายแล้วก็จ่ายค่าขนส่งเองหมดนะคะ ซึ่งเราเกรงใจเขาอ่ะ มันส่งไกลจากเมืองไทยมาสวีเดนเนี่ยคือแพงมากค่าส่งเนาะ แต่ใดๆเลยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่า จดหมายจากไปรษณีย์ที่เราให้ไปรับที่เขาให้ไปรับของนะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านนิว ขับรถประมาณ 2 นาที 3 นาทีก็ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าใช่หรือเปล่านะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะได้มาแกะบ่อง เอ๊ะ นิวพูดภาษาไทยผิด เราจะได้มาแกะกล่องกันนะคะ แล้วก็มาแบบเกทับ แบบมาขิงอ่ะ พวกที่แบบว่าขิงก่อนหน้านี้เมื่อตอนที่เขา F สบู่ของคุณแม่จี๊ดไปแล้วก็มาทำคลิปแบบขิงพวกเราคนที่แบบอยู่แดนไกลแล้วแบบไม่มีตะกร้าให้กดนะคะ ทีนี้ก็ถึงคิวนิวบ้างนะคะ ที่จะขิงกลับค่ะสำหรับคนที่แบบว่ามาเกทับนิวนะว่าอยู่เมืองไทยกดตะกร้าได้สบู่ของแม่จี๊ดด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูนิวนะคะว่านิวสั่งไว้3ก้อน ไปเดี๋ยวไปเอา พัสดุกันค่ะ ตามไปเลยค่ะ เป็นการไปรับพัสดุแบบ ไอ้นี่มากนะคะทุลักทุเลมากเพราะว่าอากาศหนาวค่ะหิมะตกเมื่อเช้านี้เนาะแล้วก็ช่วงเช้าเนี่ยพอตกเสร็จปุ๊บ หิมะก็ละลายเพราะอากาศเริ่มร้อนเนาะพอตอนนี้ช่วงเย็นช่วงบ่ายนะคะ ตอนนี้คือ3 โมง 15:41 นาที อากาศเริ่มกลับมาเย็นอีกครั้งหิมะที่ละลายก่อนหน้านี้นะคะ กลับมาเป็นน้ำแข็งอีกรอบนึงมันทำให้ในการขับรถเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากเดี๋ยวนิวจะกลับรถให้เพื่อนๆเดี๋ยวนิวจะกลับกล้องให้เพื่อนดูนะคะ ว่าพื้นถนนเนี่ยเป็นน้ำแข็งแล้ว เห็นไหมคะ ขอบๆเนี่ยเป็นน้ำแข็งแล้วนะคะ แล้วเขาก็มีเจ้าหน้าที่มาทำการ เกลี่ยหิมะนะคะ นี่ค่ะถึงจุดมุ่งหมายแล้วที่เราจะไป รับพัสดุกันนะคะ สีฟ้าข้างหน้าเลยค่ะ ป้ายไฟสีฟ้านะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปรับกันเนาะ อาจจะถ่ายกล้องไม่ได้นะคะ ถ่ายภาพไม่ได้ เด็กๆข้ามถนน โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใช่หรือเปล่าว่าเป็นพัสดุจากคูบอนจริงไหมนะคะ เธอจะบอกว่า from นะคะ มาจาก คูบอน ชื่อในนามที่ผู้ส่งนะคะ วราพร คุณแม่ของน้องแน็กชาลีใช่ไหมคะ ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแกะกันที่บ้านเนาะ โอ้โห แบบส่งตรงจากคูบอนเลยอะเดี๋ยวที่อยู่นี้จะต้องเก็บไว้ เพราะว่าอาจจะส่งของขวัญหรืออะไร ไปให้น้องแน็กชาลีเนาะ จะได้เก็บที่อยู่อันนี้ไว้ด้วย โอ้โห โอ้ยดีใจมากเลย โห โอ้โห แบบ ภูมิใจอะได้ขิงแล้ว เดี๋ยวไปที่บ้านกันแล้วไปแกะกันค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ อากาศเย็นละ รถก็ติด โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่บ้านเนาะ กลับมาถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเนาะ มีกล่อง ที่สองอีกค่ะ เดี๋ยวมาแกะกันค่ะ โอ้ เธอฉันได้มาแล้วค่ะ อันนี้คือกุหลาบป่าของประเทศสวีเดนนะคะ ที่คุณแม่ของน้องแน็กชาลีเป็นคน อธิบายถึงสรรพคุณนะคะ เธอดู feel มันได้ประมาณแบบว่าเหมือนกับไปยุคแบบว่า แป้งตางูอ่ะ เพื่อนๆทันไหมคะ แป้งตางูสบู่นกแก้ว มันแบบกลับไปสู่ยุคแบบบรรยากาศแบบนั้นค่ะ แล้วก็ แป้งกลิ่นมาดามหอมชื่นใจค่ะ เหมือนกลับไปอยู่ยุคนั้นนะเพื่อนๆดูดิ คือ feel มันได้อะไม่กล้าใช้อะคือตอนแรกลุ้นมากเลยนะคะ ว่าคุณแม่จะส่งมาทัน คริสต์มาสไหม เพราะว่าวันคริสต์มาสเนี่ยคือวันที่ 24 เดือนนี้นะคะ ซึ่งนิวกะว่าจะมอบให้กับคุณแม่ย่าค่ะ คุณแม่ของสามีนิวเนาะ เป็นของขวัญ แต่คือเริ่มโลภแล้วค่ะ อยากจะเก็บเอาไว้เองเป็นแบบของที่ระลึก ไม่กล้าใช้อ่ะ ไม่กล้าใช้ ว่าไปก็โปรโมทไปในตัว เดี๋ยวจะแกะนะคะ แกะดมกลิ่น โอ้โห ความแน่นนะคะ <laughs> นึกถึงน้องแน็กพูดว่าเอาไปเป็นแบบว่าก้อนคนอร์อะ โอ้โห หอม โอเค โอ้โห หอมมาก โอ้ my god นี่หอมมาก โอ้ยหอมมาก นี่ค่ะ เธอไม่อยากใช้ โหหอมมากเลยอะ พูดถึงเนาะ เอาไปใส่ตู้เสื้อผ้าเป็นแบบว่าให้ตู้เสื้อผ้าเราหอมเนาะ ก็ได้นะเออหอมมาก โอ้ยหอมมาก ไม่กล้าใช้อ่ะ แม่จี๊ดยังไม่กล้าใช้อ่ะค่ะ แต่ใดๆเลยก็ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ นิวไม่เห็นนะคะ รายละเอียดค่าส่ง ถ้าเกิดนิวอ่านภาษาไทยไม่มีความบกพร่องอะไรนะคะ ค่าส่งนิวคือ 620 บาท นิวถามคุณแม่เมื่อครั้งที่แล้วตอนที่คุยกันเนาะว่านิวจะจ่ายค่าออกค่าใช้จ่ายในเรื่องของการค่าขนส่งเนาะคุณแม่เขาบอกว่าประมาณ 300 350 หรืออะไรนี่แหละ เดี๋ยวนิวจะให้พี่ที่เมืองไทยนะคะ ส่งยอดที่เหลือไปให้คุณแม่ เพราะนิวไม่ต้องการที่จะเอาเปรียบคุณแม่ เพราะนิวทราบ ตอนแรกคุณแม่บอกราคาส่งเท่านี้นิวก็เอ๊ะนะว่ามันใช่นะมันค่าส่งเพราะเราเคยสั่งของจากเมืองไทยมันแพงมากค่าส่งก็แพงกว่าค่าของอีก นิวก็เลยกะว่าเดี๋ยวนิวจะให้พี่ชายนะคะ ส่งโอนเงินไปให้คุณแม่เขาในส่วนตรงนี้ เพราะไม่อยากเอาเปรียบเพราะมันไม่คุ้มน่ะ ไม่ได้กำไรอะไรเลยนะคะ คุณแม่ขาเพราะฉะนั้นต้องรับไปด้วยนะคะ แต่ใด ๆ เลย ขอบคุณมากค่ะ มาขิงนะคะว่าอยู่เมืองนอกก็ได้นะคะ ถึงไม่มีตะกร้าแต่ก็ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นค่ะ <laughs> โอเคนะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้คือหอมมาก ยังไม่แกะสองก้อนนี้คืออันนี้คือแบบหอมมาก หอมมากๆค่ะ โอเคนะคะ